สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ ดีใจ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เรามาเดินตามร้านกันดีกว่าว่าใครขายอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้หนูต้นน้ำเชิญยิ้ม รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี สาวสวยสุดเซ็กซี่ ใช่ไหมคะเธอ นมใหญ่ไหมคะ น่า เธอเธอนะเธอนั้นไม้กระดานของฉันอะฟองน้ำหนักกว่าของเธออีก <laughs> ฟองน้ำล้วนๆอ่ะเรามา entertain ไปบ้างอาจจะขายของไปบ้างแล้วก็อาจจะแบบคึกคืนไปบ้างอย่าถือสาพวกเรานะคะเราเป็นศิลปินตลกนะคะรับงาน เอ็ม ซี ด้วยนะคะพิธีกรด้วยเอามาที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันบ้าง แคบหมูจะแคบหมูสวัสดีค่ะแม่ค้าแคบหมูขอเสียงหน่อยเร็ว
เอ๊ะแค่บัวอะไรค่ะ
ชอบมากชอบตรงแคบหมูอร่อยค่านี่แหละนะคะเสียงแจ้วขนาดนี้ต้องมากันแล้วนะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านนี่ค่ะแคบหมูอร่อยอร่อยนะฮะและมีอะไรบ้างคะพี่อันนี้คือเขาเรียกอะไรคะพี่
แอบปลาดุกแอบปลานิลแล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ
นี่น้ำพริกหนุ่มมาเลยค่ะนี่เป็นอาหารอีสานแมนบอ พี่สาวอาหารอีสานแมนบอ
อาหารเหนือค่ะ
อาหารเหนืออะไรแคบๆอะไรนะ
แคบหมูเจ้า แล้วก็กับน้ำพริกหนุ่มค่ะแอบปลาดุกแอบปลานิล
ครับ นี่มาเลยอาหารเหนือเจ้ามาทางด้านหน้าเลยร้านแรกเลย A ที่เท่าไหร่อ่ะเนี่ย เออมี A ไหมอ่ะมีรหัสบอกไหมร้านแรกเลยข้างหน้าเลยแล้วกันเอ้า B หนึ่ง B หนึ่งอันนี้ B เท่าไหร่อ่ะ ที่รักนี่ B อะไรเปิดเปิดประตูเลยเนี่ยโหเปิดตับเลย อันนี้ C นูนู B ใช่ไหมข้างหน้า A ไป A ก่อนดีกว่าเฮ้ย A เลยเฮ้ยมา A เลยเราไล่มาจาก A ก่อน อ้าวพี่น้องประชาชนตอนนี้หนูต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะอยู่ที่ร้านลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งอาตีค่ะ นี่ลูกชิ้นปิ้งอาตีนะคะทางด้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรอาม่าแวะมาทานกันได้เลยด้านนี้ ข้าวต้มปลาจากทางด้านนี้มากินข้าวต้มปลากันเร็วข้าวต้มปลาเจ๊น้อยเร็วขอเสียงเจ๊น้อยหน่อยเร็ว เจ๊น้อยมาเว้ยเจ๊น้อยมาเว้ยของแท้ต้องเจ๊น้อยเลยนะข้าวต้มปลาเจ๊น้อยค่ะมาเลยค่ะดูเป็นศิลปินตลกอาจจะดูห้าวๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะหนูมา entertain สร้างสีสันในวันนี้มารับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี นะฮะก็พูดประชาสัมพันธ์นะคะร้านค้าร้านขายต่างๆและเดี๋ยวเราจะไป entertain อยู่บนเวทีตรงโน้นด้วยนะคะสักเพลงสองเพลงร่วมกับวงดนตรีวันนี้เรามีดนตรีมาด้วยนะฮะเดี๋ยวไปนั่งทานอาหารแล้วก็ฟังเสียงเพลงกันนะคะจากวงดนตรีและหนูต้นน้ำเชิญยิ้มทางด้านนี้นะฮะอ่ะต้มแซ่บนัวมาเลยต้มยำยำแซ่บนัวค่ะส้มตำทางด้านนี้มาเลยครับทางด้านนี้ครับอ่ะแล้วร้านนี้ขายอะไร อ่าด้านนี้ก็จะขายพิซซ่านะพิซซ่าขอเสียงแม่ค้าพิซซ่าเลยแล้ว
พิซซ่าอุ่นใหม่อร่อยเหมือนเดิมจ้าพิซซ่าสดนะคะ
นี่ต้องเสียงต้องแจ้วลำโพงต้องดังพี่น้องประชาชนเผื่อไม่ได้ยินไงเออนะมาทางด้านนี้เลยค่ะพิซซ่าใหม่สดอร่อยแน่นอนสูตรใหม่อุ่นใหม่อร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครับพี่น้องครับทางด้านนี้เลยพิซซ่าครับเอาร้านละนิดร้านละหน่อยกันไปนะเดี๋ยวเราจะได้ไปสร้างสีสันทางด้านนู้นด้วยนะเพราะมีเวลานะทำงานแค่ประมาณหนึ่งทุ่มเดี๋ยวเราต้องไปงานต่อที่ลาดพร้าวครับพี่น้องครับนะร้านข้าวต้มอะไรนะ พี่มังซุปเปอร์มังนะคะที่ลาดพร้าวต่อเขาก็ให้หนูไป entertain ที่ที่งานด้วยนะที่ร้านข้าวต้มนะอ่ะ ขนมขนมสิงคโปร์ค่ะทางด้านนี้ค่ะขอเสียงแม่ค้าขายขนมสิงคโปร์เลยเร็ว ขนมขนมครกเลยคะขนมครกเสียงสิงคโปร์ขอเสียงเลยเร็ว
อ่ะร้อยหนึ่งค่ะ ขนมสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ค่ะ
นี่ขนมครกสิงคโปร์ค่ะเป็นยังไง อ๋อ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นคนพิการหูหนวกพูดไม่ได้แต่ประกอบอาชีพสุจริตเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวโปรดช่วยอุดหนุนซื้อขนมครกสิงคโปร์ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นะพี่แกก็เป็นคนพิการหูหนวกพูดไม่ได้เอาแวะมาอุดหนุนพี่แกด้วยนะขนมครกสิงคโปร์ขอเสียงดังๆเลยเร็ว นะพี่เลี้ยงพูดได้แต่ว่า คนขาย รู้เรื่องจบข่าวอ้าวทางด้านนี้ค่ะก็ ลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่ขอเสียงลอตเตอรี่หน่อยเร็ว ก็พูดไม่ได้เหมือนกันแต่ทางด้านนี้ค่ะ เอาแวะมาอุดหนุนนะก็เป็นผู้พิการทางได้ยินนะคะทางด้านนี้เอาแวะมาเลยนะคะก็เป็นคนหูหนวกว่างั้นเถอะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะพี่น้องประชาชนมาช่วยกันนะคะอุดหนุนได้ทางด้านนี้เลยนะคะอ่าแวะกันได้ถ้าลอตเตอรี่ต้องมาทางด้านนี้เนาะ ไปติดตามนะที่เพจเฟซ TikTok YouTube ต้นน้ำเชิญยิ้มโอเค
ครับ
อ่าพื้นที่ขายพื้นที่ที่จะขายของใช่ไหมติดต่อทางด้านนู้นเลยค่ะพี่อ่า มีแม่ค้าสนใจขายของนะคะมาเลย